สวัสดีทุกคน ตอนนี้น้องอูอยู่ที่นครปฐมเนาะ เพราะว่ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ละ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปกรุงเทพเนาะ จะพาตุ้ยไปกรุงเทพ
เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพกู
ฮะ
ข้างหน้าข้างหลังเลย
คืออู้จะไปกับตุ้ยสองคน แต่ว่าพี่แน่จะมาเฮ็ดเวียกอยู่นครปฐมให้แล้วก่อน ว่าน้องอูจั่งค่อยสิขี่รถไฟลงมาหาพี่อันแน่ มื้อนี้ก็คือที่ไปกรุงเทพก็คือโดยการขึ้นรถไฟเนาะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเบิ่งตัวโยย โอ้โห
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ตัวโยยเบิ่งค่อย หนัก
กระเป๋ากับก้นส่ำกันเลย
แต่เอามาตั้งแต่ห้องสอน
<laughs> เบิ่งกระเป๋า
อยู่กรุงเทพ
เฮ้ย เมื่อย เมื่อยนำกระเป๋า
ไปกรุงเทพครั้งนี้ก็คืออู้จะไปหาลูกพี่ลูกน้องที่เป๋นญาติกันที่อยู่กรุงเทพเนาะ จะไปพักนำเพิ่นนั่นแหละ จะพาโต้ยไปนำ โต้ยก็บ่เคยไป เพราะว่าบอกอ้ายแล้วว่า เออ สิพาหมู่ไปนำคนหนึ่งเด้อ เสียนะ ไป
ฮะ ไม่เดิน หนักมากเลย
20 นาทีแล้วนะ ต้องไปแล้วปะ เดินไม่ได้แล้ว ต้องไปละ
โอ้ กล้องสั่นเพียบเลย บ่ได้เบิ่ง
โอเค ไป
อันตรายมากเลย ข้ามถนนเนี่ย
ต้องค่อยๆ ข้าม สถานีนครปฐม นครปฐม สเตชัน
กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำทุกคน หนักแขน
เดี๋ยวมาซื้อตั๋วรถไฟก่อนเนาะ
เข้าไปซื้อไหม
หนักมาก นี่เราไปซื้อตั๋วรถไฟมาแล้วเนาะตกใจแฮงทุกคน ค่าตั๋วรถไฟฮอตอยู่เอาอยู่ไสวะ
ตกใจว่ะข้อยก็ตกใจคือกัน
20 บาทสองคน 40 บาท
ต่อคน
เพียแน่ว่าคลิปนี้พี่เป็นสปอนเซอร์หลักน้องอู
พอรอมันไม่ติดด้วย
อันน่ะน้องไม่ต้องค่าตั๋วน้องไม่ต้องไอ้
ไม่ติดด้วย ค่าตั๋วน้องไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่เคลียร์เองพี่เป็นสปอน
มา เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
ไป
เซอร์ให้
40 บาท ตัว40 บาทถึงเงินกี่พอไหร่ตัวอีกคน
40 บาทก็สิตกอยู่ประมาณ
เฮ้ย เอามาคูณเอาซาวมาคูณ500เอาซาวคูณ500
40 บาทข้อยว่า 40 บาทคูณให้500ตัวก็20,000 กีบก็40,000ข้อยก็ถือ
คนละ10,000ป๊าดขี่รถไฟคนละ10,000ป๊าด
คนละ10,000 กีบ
นี่คืออุปกรณ์ที่เครื่องที่เราจะไปเนาะสิไปฮอดกรุงเทพไปสิไปหาอ้ายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า
แม่น
ถ้าไปบ่ไปหาเขานี่เขาต้องเครียดให้น้องอู้แน่นอน ถ้าไปกรุงเทพต้องไปแวะ
เขาสิเครียดและเขาสิดีใจคันเจ้าบ่ไปเอาดีๆเจ้าเอาความมั่นใจจั่งใดว่าเขาสิเครียดให้เจ้า
เครียด เครียด เครียดเลยเนาะ
เครียดกว่าเพราะมีผู้บ่าวด้วย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเอาผู้บ่าวไปต้อนเขาเนาะ <laughs> พี่แน่กะพี่แน่ไปเลยได้เด้ ให้น้องอู้กับต้อยขึ้นรถเอง
รอรอ รอไม่เป็นไร
เพราะว่ายายไอ้แน่ครับเพราะว่าไอ้แน่บ่ได้นอนเมื่อคืนให้ไอ้แน่ไปพักผ่อน
ไม่เป็นไรพี่อึด
พี่อึด ว้าเมื่อคืนนี้แบบที่สุดของชีวิตในการขี่รถเนาะ
จะจอดประมาณสามปั๊มมันจะง่วงแน่ไม่ง่วงแน่
แม่น อู้ลืมอัดคลิปพี่แน่นอนอาปากอันโกนกากกากไว้ อู้ยานภาพพจน์พี่แน่หายไป
ดูวันนั้นไม่มีอากาศแล้วพี่จะไปกางเต็นท์นอนข้างบน พลาดละ
<laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอรถไฟมาแล้วขึ้นรถไฟไปนำกันเนาะพี่แน่ค่อยไปก่อนเด้อ นางเอกล้านวิวเจ้าค่อยบุมาแล้วเด้อ
หัวล้านวิว
อีกล้านหนึ่ง
หัวล้านวิวหัวล้านวิวหัวล้านวิวได้อยู่
หัวล้านวิว อ่ะโอเค เดี๋ยวท้ารถไฟมาเนาะนี่
อันนี้เป็นเรื่องเรา อันนี้ลงสุราษฎร์เนี่ย ค่าเที่ยวรถไฟก็ถูกนะ
ฮะ
ค่ารถไฟไปเที่ยวก็ถูกแต่ว่าค่ามันจะนาน
เออ
มาเข้าพี่หมดเลยเดี๋ยวรถก็จะมา นั่นนี่รถจะมาลงที่นี่ อันนี้เขาก็มารอแล้วจะขึ้นกรุงเทพ
แล้ว
อันนี้ยังไม่ใช่แหละ
น้องโมแม่นบอก
ยัง นี่เดี๋ยวนู่นเขามีป้ายบอก 623ไปไหนอ่ะ นี่สั่งเขาลงรถด่วนนะ จะนั่งสบายหน่อย
สุราษฎร์ธานี มาแล้ว ตัวโยยจะได้ไปกรุงเทพแล้ว
กินยาก่อน กินยาแก้เมาวะ
กินยาแก้ตื่นเต้นหรือเปล่า
กินยาแก้ตื่นเต้น
ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วเสือกเรือ
กลัวจะไปไม่ถูก กลัวจะหลง
กลัวจะหลง กลัวอะไรทำไม
ไม่ต้องหลง
ไม่ต้องกลัว
มันจะได้เจอ
เจ้ามีข้อยอยู่
คนมีประสบการณ์แล้วเด้เนาะ
ข้อยก็ขี่รถไฟ
กูจะไม่ทิ้งเจ้า
นี่
4519 แม่นบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 น่าจะเป็นโบกี้สุดท้ายแหละ
โอ้โห เลยวะ
ฮะ
โดดลงเลย
อ๋อ โอเค ไป
ไป
โอ้โห คุณประกัน
นั่งรถชิวๆ 2 ชั่วโมง
นั่งรถไฟไปกรุงเทพทุกคน ระหว่างทางเนาะ 2 ชั่วโมงกว่าฮอด
อันนี้ตู้ที่เท่าไหร่
บ่ฮู้ เพิ่นบอกว่าตัวใดว่างนั่งไปก่อนได้
เอาตู้ไปอยู่ตู้ที่ 13 มาตามของเอสอะ
อยู่ระหว่างรถไฟก็สิมีเพิ่นมาขาย
ตอนนี้มะม่วงแพง ของ อะไรก็แพงหมด ถั่วยังแพงเลย
ใช่ค่ะ
ถั่วโล 70 บาทอะ ไม่มีใครเขาเอามาขาย
อะไรเนี่ย
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม เอาปะ 20 เอาปะ
ไม่เอาค่ะ ได้แล้วค่ะคุณยาย ขอบคุณค่ะ
หวาน ไข่ต้ม ถั่วต้ม ส้มโอ มะม่วงแห้งค่ะ ไข่
ได้ฟีลเนาะทุกคนเนาะ ขี่รถไฟมีคนมาขายของ
หวาน
ใส่เท่าไหร่ 24
ตอนนี้เราออกจากสถานีบางซื่อมาเนาะ ขึ้นแท็กซี่มาเพื่อจะไปหาอ้ายของน้องอูที่อยู่ห้องเนาะ อยู่บ้านเนาะ อันนี้ก็คือมาถึงแล้ว อีกหน่อยหนึ่งเนาะ เป็นยังไงผลประกัน
มึนๆอยู่ หลับอยู่กำลังเพลิน
<laughs>
แบบสะดุ้งคึบๆแล้วมันมึนไปเลยเมื่อกี้
โอเค แวบวันต่อมา คืออู้กับโต้ยมาฮอดกรุงเทพอะเนาะเมื่อคืนนี้พักอยู่ที่เฮือนอ้าย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปไม่อย่างเลย แล้วก็มื้อนี้สิพาโต้ยโย้ยไปเที่ยวเซ็นทรัลเนาะทุกคนแต่ว่าไปเบิ่งที่คลิปโต้ยเด้อเพราะว่า อู้เคยถ่ายคลิปเทื่อนึงละแต่ว่ามื้อนี้สิพาโต้ยไปแล้วก็ เป็นยังไงโต้ยความรู้สึกมากรุงเทพ
โอ้ แบบว่าเขาเห็นอยู่ในโทรทัศน์ตลอดขนาดแต่มาสัมผัสกับตัวจริงรู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่ก็
อันจะเรียกว่าอันคือแบบว่า เฮาอันขี่รถไฟมาเนาะอู้กับเต้ยขี่รถไฟมา ค่ารถไฟแบบถึงแหงสี่สาคนละ20 บาทจากนครปฐมมากรุงเทพ แล้วก็ค่าแท็กซี่จากบางซื่อมาที่ บ้านที่บ้านไอ้น้องอยู่อู้อยู่ก็คือพหลโยธิน24เนาะคือแบบ แค่65 บาทถึงเนาะ นี
คือ่ พูดเก่ง
เดี๋ยวให้เต้ยเบิ่ง
โอ้ได้มาเจอดาราไทยหลายคนเว้ย
โอ้โห คุณตัวโยยเขาตื่นเต้นมาก เป็นยังไงบ้าง
มื้อนี้ก็ว่าสิพาอู้ไป กินข้าวอยู่เฮือนหน่อยนึงเนาะเพราะว่า บ่ได้มาเยี่ยมยามดุนนิดนึงแล้วก็สิโด่งๆนิดนึงเด้อ
อันนี้ก็เงินเจ้า
ก็คือว่าอะไรเนาะดุนละเฮาบ่ได้มาเยี่ยมมายามจำเป็นละ
ไป
บ่มีไฟมีคนอยู่หั่นน่ะ ไปกินข้าวกินน้ำมาเด้อกันไป
ไป
เดี๋ยวต้องได้ออกไปเซเว่นหน่อยนึงเด้อเพราะว่าเฮือนบ่ได้มาดุนละบ่มีของกินเลย
<laughs> นี่ คอเสื้อถึกแป้ง ดำหมดเลยขาวหมดเลยกาประมาณอู้น้องอู้มาอยู่กรุงเทพนี่ประมาณ 4-5 มื้อเนาะแล้วก็สิกลับลงไปหาพี่แน่คืนเพราะว่าไอ้แน่ฮันข่าวเวียกที่นครปฐมอู้ก็เลยบ่อยากอยู่นครปฐมก็เลยเพราะว่าต้อยบ่เคยมากรุงเทพได้ขนาดก็เลยพาต้อยมาเนาะอุ้ยพาต้อยมาว่าซันคือแบบเว้าคือว่าตัวเองแบบเป็นปรมาจารย์เนี่ย <laughs> แท้จริงมาครั้งเดียวตอนนี้ก็พาย่างไปมั่วๆเนาะ
มั่วได้บ่ดิ
มั่วอีหลี แท้จริงขึ้นรถไฟไปลงอันนั้นก็ได้เด้ ลงเซ็นทรัลก็ได้เด้แต่ค่อยพาเจ้าย่าง
ลงเลย สบายสบายค่อยๆไป
เพราะว่าที่แรกมันขึ้นรถไฟไปลงก็ได้แต่ว่าโอ้มันตั้งย่างในตัวอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยพากันย่างชมเมืองไปเนาะ
สบายสบายค่อยๆไป
มื้ อแรงอาจจะพาโต้ยไปขึ้นรถไฟฟ้า MRT ไป อีหยังก็โต้ยเยาวราช
เยาวราช
<laughs> แต่ว่า
โอ้ฮ้อน
ขากลับบ่ฮู้ว่าสิกลับถึงบ่เด้อ ฮอดบ่
ตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่ไหนเจ้าวะ
ไปใส่
เขาล่องอ่ะนะที่เขาล่องท่ารถเมล์บ่
ไปเบิ่งไว้รถเมล์ไปใส่แดง
เมืองลงไงไป
ยูเนียนมอลล์ ในเฮาอยู่แถวๆนี้ในเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่แถวนี้ ไป ไป
เอาสิบ่ซื้อหมกส้มหั่นหวะอู
เขาเจ้าขาย
หั่นแหละเขาว่าจะเฮาบ่ซื้อหมกส้มอันนี้ว่ะ เอารถต่ำก้น
ก็ตาม
<laughs>
นี่เขาเจ้าจอดให้
จนสิบ่เห็นหยังเลย
ถ้าเจ้า นี่รถตุ๊กๆ ถ้าเจ้าอีหยังวะ ถ้าเจ้าแบบว่า เขาเอิ้นว่าอีหยัง ถ้าเจ้าแบบว่า ที่บอก
เอ้า คิดออกแล้วจึงมาบอก ถ้าเจ้าอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือถ้าเจ้าได้ขึ้นรถไฟน่ะ เจ้าจะเห็นเลยว่าคนในเมืองของกรุงเทพนะ คือแบบมีการแข่งขันกันนะ แบบว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแข่งขันกับเวลาน่ะหลายแฮง เพราะว่าเวลาไปจอดอยู่สถานีใดนะ ก็จะมีคนขึ้น ขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็ลง ลง ลง ทุกคนฟ้าวขึ้นแล้วก็ฟ้าวลง แบบเฮ็ดเวียกแข่งขันกับเวลาแฮงนะ คือแบบเฮาเห็นเลยว่าชีวิตของทุกคนนะมันต่างกัน เห็นมุมมองต่างๆ เลย คือเฮาอยู่บ้านนอกเนาะ คือเฮาอยากตื่นจักโมงเฮาก็ตื่น เฮาอยากกินหยัง เฮาอยากเฮ็ดหยัง เฮาก็มีเวลากำหนดให้ตัวเอง ให้ไปได้ แต่ว่าพอมาเห็นชีวิตของคนที่ในกรุงเทพก็คือต้องไปตามโมงตามเวลา ต้องไปแบบว่าตามโมงตามเวลา โอ้ เสียงรถแฮงๆ แล้วก็แข่งขันกันนะ แต่ว่ามันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาเห็นเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้ใช้ชีวิตแบบ บ่ได้ใช้ชีวิตแบบไปตามโมงตามเวลา ก็คือมีบางเทื่อที่ต้องไปตามโมงตามเวลา แต่ว่าส่วนหลายก็บ่มีผู้ใดมากำหนดเวลาให้เฮา เฮากำหนดเวลาของเอง มื้อนี้ก็ดีใจหลายที่ได้มาเป็นไกด์ให้น้องต้อยเนาะ <laughs> ขอบใจเด้อ ค่าไกด์
สิให้ 2 บาท
เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันวิดีโอหน้าเนาะ ว่าสิพาโต้ยไปหลิ้นไส เฮ็ดหยังอยู่ไส กะน้องอูก็บ่ฮู้ดอกว่าอยู่ในกรุงเทพมีสถานที่เที่ยวใดแด่ แต่กะสิพยายามค้นหาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็พากันไปเนาะ กะเบิ่งกันว่าการเดินทางของน้องอูกับโต้ยสิเป็นแนวใด กะไปเบิ่งที่ช่องโต้ยได้ ว่าโต้ยกับน้องอูไปแล้วสิหลงบ่ สิอีหยังบ่เนาะทุกคนเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ สบายดี